ทุเรียนผลไม้ที่มีรสชาติอร่อย กลมกล่อมและหอมหวาน ในประเทศไทยมีสวนทุเรียนอยู่มากมายหลายจังหวัด แต่ทุเรียนที่ขึ้นชื่อว่าอร่อยที่สุดก็คงจะเป็นทุเรียนนนท์ การทำสวนทุเรียนเกิดขึ้นในจังหวัดนนทบุรีครั้งแรก ที่ตำบลบางกลาง ซึ่งคำบอกเล่าบอกไว้ว่าในสมัยสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก ครั้งที่พระองค์ทรงยกทัพ ไปตีเมืองตะนาวศรีและเมืองมะริด ขณะที่กองทัพของพระองค์ได้ล้อมเมืองทั้งสองไว้ เกิดการขาดแคลนเสบียงอาหาร ทหารจึงเก็บลูกทุเรียนในป่าแถบนั้นมากินเป็นอาหาร และนายสายฉิมคล้ายก็ได้นำเมล็ดใส่ย่ามเพื่อนำกลับมาปลูกที่สวนของบ้านตัวเอง เมื่อในสายกลับบ้านก็ได้นำเมล็ดมาแจกจ่ายให้เพื่อนฝูง บางส่วนก็นำไปปลูกที่วัด จากนั้นก็แพร่ขยายจนกลายเป็นทุเรียนนนท์ในที่สุด
คือทุเรียนนนท์เนี่ยนะเริ่มการเดิมทีอ่ะเริ่มตั้งแต่กรุงศรีอยุธยา คือไปรบกับพม่ามา แล้วมาเข้าทางภาคใต้ แล้วก็ มีทหารเนี่ยเขาหิวขาดเสบียงก็ไปนั่งกินอยู่ใต้ต้นทุเรียน เอ๊ะลูกอะไรอร่อยดี ก็เก็บ นิสัยของคนไทยต้องเก็บเม็ดกลับมาเพาะที่บ้าน
ทุเรียนนนท์ที่ยังสามารถพบเห็นได้อยู่ในปัจจุบันมีไม่มากนัก ยกตัวอย่างเช่น หมอนทอง ก้านยาว ชะนี กระดุม ย่ำมะหวาด กระเทยเนื้อขาว และทองย้อยเป็นต้น
อย่างก้านยาวเนี่ย มันจริงนะ คนกินไม่ได้ซื้อคนซื้อไม่ได้กิน
ทุเรียนนนท์ขึ้นชื่อกันแล้วกัน เรียกว่าเป็นราชินีทุเรียนคือก้านยาว
ปัจจุบันนี้สวนทุเรียนนนท์เหลือน้อยลงทุกวัน โดยสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนไป ทำให้การดูแลบำรุงรักษามีความยากลำบากยิ่งขึ้น แต่ละต้นกว่าจะออกผลต้องใช้เวลาถึง 10 ปี แต่ถ้าจะให้ได้รสชาติของทุเรียนนนท์จริงๆ ต้นทุเรียนจะต้องมีอายุ 35 ปีขึ้นไป จึงทำให้ราคาทุเรียนนนท์พุ่งสูงมากขึ้น และส่วนใหญ่คนที่ซื้อนิยมซื้อไปฝากผู้หลักผู้ใหญ่ จึงทำให้สอดคล้องกับคำที่คนนิยมพูดกันว่าทุเรียนนนท์คนซื้อไม่ได้กิน คนกินไม่ได้ซื้อ